มารับครอบครัวนะคะนี่นั่งรถมา <laughs> ไปย่างกลับบ้าน ทางเนี่ย
มันลงไปทางหุ่น
แอบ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 มาทางเนี่ยที่จะ แป๊บเดียวนึงแป๊บเดียวไม่เกิน10 นาทีนะคะ
ไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง10 นาที รถบัสเกาหลีสะดวกสบายบ่อยู่รถบัสเกาหลี
สะดวกสบาย
ใส่บัตรติ๊กเลนบ่
เด็กเด็กไม่ได้เสียสามคนเขา
ฮะ
เด็กไม่ได้เสีย
เออ เด็กน้อยบ่ได้เสียนะคะ นั่งฟรีนะคะ มีบัตรเงินแบบว่าขนส่งเกาหลีเนาะเขาบ่ได้ใส่เงินสดจ้ะพี่น้องมันเขาใส่บัตร ใส่เงินสดก็ได้ใส่บัตรก็ได้แต่ส่วนมากเกาหลีจะใส่บัตรจ้ะก็เงินอยู่ในบัตรหั่นล่ะเฮาก็ไปติ๊ก สะดวกสบายมากเลยเนาะก็อยู่เนาะ
ลง
เออ
เรียบร้อย
เด็กน้อยบ่ได้เสียใจแค่สามคน นี่คือหมากอร่อยเกาหลีหรือบักยมนะคะ นี่เขาเก็บไปขายโลละ100กว่าบาทพอได้เนี่ย ซิมเบิงรสชาติเป็นจังได คือจังบักยมบ้านเฮาแม่หมากอร่อย
กินได้อยู่บ่
กินได้
เขาบอกว่า
เออจะเปรี้ยวยังไง
สมๆมันบ่
อืม
จักหน่อยจะเก็บไปขาย จักหน่อยจะเก็บไปขาย
หมากอร่อยจ้ะหมากอร่อย
คล้ายๆหมกย่อม
เออ
หมากอร่อยเกาหลี
โล หมากแอปเปิลหน่อยนั่นล่ะพ่อ โลละ100กว่าบาทพุ่นเด้บ่ธรรมดา จักหน่อยจะมาขอไอ้แบบว่าคนเกาหลีเขาเจ้าบ่กินแหมมีแต่คนไทยเขาเจ้ากิน
ใช่ใช่ ใช่
หมากอร่อยนะคะ ไปจ้ะดูของลูกเป็นจังไดลูกมาอยู่เมืองนอกเนี่ย
อยากชนบท
อากาศบ้านนอกเกาหลีเป็นตาอยู่บ่
ดีดีดี
อากาศดีบ่
ให้เขาเลย
อากาศดีบ่ตัวสาม
ดี
คือจังบ้านเฮาบ่ คือจังบ้านเฮาบ่
หนาวคือยามหนาว
คือยามหนาวยายอ้อยนะคะยายอ้อยจังไดคือหลายบ่
ก็คิดอยู่ที่แรกนะก็คิดว่าสิเป็นจังใดมาจังใด ย่าปู่สิเป็นจังใด
เออ
ลูกเขยสิเป็นจังใดผัวมาเบิ่งแล้วโอ้ยเพิ่นละส่วนลูกดีก็คนไทยอีก
เออ
เพิ่นออกแต่เช้าพุ่นน่ะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดเป็นครอบครัวอีหลีเพิ่นเฮ็ดจริงจัง
เออ เออ เราพ่อปู่แม่ย่าหมิวแม่มาเห็นเราเป็นจังได
ดีอยู่เพิ่น take care ดี
เออเขาจะดี
และส่วนลูกดี บ่ได้เคิงเพิ่นดอก คนไทยนี่มัน
เออ ความเป็นเกาหลีครอบครัวเนาะครอบครัวเกาหลี
โอ้ย เป็นมาที่หนึ่ง
ครอบครัวเกาหลีเขาจะ take care ดูแลดีจ้ะพี่น้องแบบว่าครอบครัวเนาะคำว่าครอบครัวคำว่าครอบครัวเขาจะถามไถ่สุขดิบว่าเป็นจังไดมาจังไดคือจังเคยเบิ่งหนังญี่ปุ่นบ่ที่ว่าออกไปข้างนอกเนาะสิออกไปข้างนอกเขาจะว่าเออไปข้างนอกแล้วเด้อพอกลับมาบ้านก็กลับมาบ้านแล้วเด้อเขาจะบอกแบบว่าเป็นครอบครัวแหม อันนี้ละอันนี้พาแม่ยากมากนะคะ
มาเห็นแล้วอบแห้ง
เคยกินอบแห้งว่าอันนี้ต้นพุทราจีนนะคะ ต้นพุทราจีนนะคะ พุทราจีนที่แบบว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดไอ้ดองไอ้ ตุน ตุนเอียงเสีย นี่ละต้นมันเป็นจังซี่ล่ะ อยู่เฮือนมีจะพาไปกิน
อันนี้ไม่
อบแห้งมันจะหวาน เขาจะปลูกถั่วเขาจะปลูกถั่วสวน มันหวาน
อันนี้มันหวานญี่ปุ่น
หอมพร้อม
มันหวานเกาหลี
พุทราจีน
อันนี้หมูทอดทุกคนกินเขา
เดี๋ยว
ยางก่อนยางเขาสวน เขาเศร้าเขาเศร้า
บ้านเฮาแต่ว่าอากาศมันสิดีกว่าบ้านเฮาอยู่มันบ่ร้อนคัก บ้านเฮานี่สิ38 39
เมื่อวานนี่ฮ้อนบ่เมื่อวานนี่ฮ้อนบ่
เมื่อวานนี่ฝนสิตกมันก็ร้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็มีลมมาถ้าฝนตกแล้วมันก็คล้ายๆบ้านเฮา
เออ เออเออ
นี่ฝนกำลังรินเดี๋ยวนี้
เออนี่จะพาเบิงโสมโสมนะคะสวนโสมนี่ละสวนโสมยายอ้อย โสมเกาหลี
มันซ้อนดินเพิ่นงาม
เออโสมเกาหลีนี่โสมเกาหลี โสมเกาหลีนะคะ6 ปีถึงเก็บได้นะคะนี่สวนโสมเกาหลีจ้า <laughs> ต้นงานี่นี่ยายอ้อยต้นงาที่เขาเจ้าพันธุ์กินกับหมูเนี่ย ต้นงานะคะ กินพันธุ์กินกับหมูย่างแม่เป็นลูกเขียวๆอยู่
ก้อนเที่ยว
ไปขายได้กับอิวมาเก็บลูกพีชเขียวๆนี่
เที่ยวแห้งปิ้งกินกันเน้นอิ่ม
มามา
โอ้จ้ะอันนี้สิขึ้นแม่นบ่นี่ 그건 자르면 안 돼.
บ่แม่นอัน
มันบ่ทิ่ม
มันมีทรงของมันอยู่
เอาพี่เอาไว้พี่ เอาไว้ฟุตหนึ่ง โอ้
อุ๊ยอันนี้ก็ลืมมีกัน
เวียดนามก็มี คนเวียดนาม หนึ่งคน แม่นตัวกรุ๊ปน่ะ เออ
คือว่าลูกรัดไป ออกกำลังกายถึงตั้ง
ถ้ามันแห้งกันโหดอยู่เนี่ยมันมีสายยางมา ถ้ามันไอ้นาถ้ามันบ่มีแห้งๆจังซี่ก็มีสายยางหดอยู่หดน้ำ
เบิ่งดูพุ่นน่ะบ่ปลูกพริก ม่อน
ลองใส่หมวกเฮ็ดงานนะคะเบิ่ง
เป็นเนินเขา
เออ หมวกเกาหลีดีๆพี่น้องเนี่ยปิดหน้าปิดตาบ่ดำบ่แหล่โชว์ตนานะคะ หมวกเกาหลีนะคะ บะเขือเด้อจ้านี่ แม่กับเอื่อยมาซอยเก็บบักเขือพี่น้องเอ้ย บะเขือปลูกไว้บ่ได้มีเวลามาเก็บบักกะเพราด้วยนี่กะเพราอันนี้บะเขือพุ่นน่ะโซ่บะเขือด้วยอยู่ พุ่นน่ะ บะเขือสดๆจากสวนนะคะบักพริกก็มีบะเขือก็มีกะเพราสะระแหน่หอมแดง
มะเขือ
มีหมดเบิ่งบักพริกพี่น้องบักพริกกำลังงาม พุ่นน่ะบักพริกแดงๆพี่น้อง
มะเขือม่วง
บักพริกกำลังงามจ้าบักพริก พุ่นนะโอ้ พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ม่วงขาว
เออ จ้าเก็บได้มื้อนี้หนึ่งตะกร้านะคะแทนคุณขึ้นรถชิกึมชิเบคะ
ไปแม่
ขึ้นรถขึ้นรถ
แล้วเมื่อบ่
아니 같이 타고 갔대.
<laughs>
뱀 조심해야 돼. 슬리퍼 신고 오면 어떡해.
있어 엄마는 있어.
그래, 엄마 장화 신었는데 언니는
สวัสดี
슬리퍼 신고 왔다.
คุณนั่งเลย นั่งก็เราอีแตกเข้าน่ะ
มาได้กินตำบักฮุงจ้าส้มตำนะคะแล้วก็ผัดกะเพรานะคะ เนี่ยแหนมหนังก็มีแล้วบอกให้กินข้าว ตำบักฮุง ใส่มือโลก็ได้แม่ค่ะไปล้างเท่าเดียว
สองอยู่นี่
เออ โอเค พอละ ได้ปะ ออยนะคะนวดนวด ดีป่ะแม่
ดีเนาะ
สบายป่ะ
สบาย
คือจังคนหนวดว่าเครื่องนวด
คืออยู่
อืม
มันนวดทั้งเท้าทั้งหลังทั้ง
อืม
แขนเนาะ
ไปจ้าพี่น้องพาตู้ซ้ำไป เก็บลูกพีชกันนะคะพาตู้ซ้ำไปเก็บลูกพีชกันนะคะนี่ เขาจะตกใจ จะสาวมาทำงานนะคะมาทำงาน จมมาให้คอย
หิวให้จมเลย
เออ <laughs> หิวหิว
หิวไปหิว
ลูกนี้เก็บได้แล้ว เดี๋ยวหิวตะกร้า นี่ไปถ่ายลูกเพชรอายอีหยังเจ้าเห็นเจ้าของแล้วบ่
อืม
มีคนไอ้คลิปก่อนหนานี้เนาะมิว คลิปก่อน
กับหนาบ่มื้อแลงนี่นอนกับหนาบ่ นอนบ่ ครับ นอนครับเช้าปวดหัวยังครับ เช้าปวดหัวยังเบิ่งเช้าปวดหัวยัง เช้าแล้วเช้าแล้วเออ ขอควายเข้านา
บ่รู้จักเนาะสำหรับคนที่บ่รู้จักก็มาตัดสินคนอื่น อันนี้ก็ <laughs> คนที่จะน่าอายคนที่ควรที่จะน่าอายก็คือคนที่บ่รู้เรื่องเล่าวอีหยังแล้วมาตัดสินคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ คนที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรแล้วมาตัดสินคนอื่นนะคะนี่คือคนที่น่าอายที่สุดนะคะ บ่รู้อีหยังแล้วมาเว้าให้คนอื่นนะคะอันนี้เฮาก็คือว่าแหละเฮาบ่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าเนาะเฮาบ่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าเฮาก็บ่ได้เดือดร้อนอีหยังเฮาก็ปล่อยวางมันเป็นสัจธรรมของโลกนะคะมันเป็นสัจธรรมของโลก ถ้าเฮาไปยึดติด จังซี่เฮาก็เป็นทุกข์พี่น้อง มันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเรานะคะไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเรารู้ตัวเองดีว่าเราเป็นคนอย่างไรนะคะ อันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ